สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน เรื่องราวที่อาจารย์แสงจันทร์จะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม และอบายมุขที่มันไม่เคยปรานีใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพนัน ท่านผู้ฟังครับ คนเรานี่พอผีพนันเข้าสิงแล้ว สติสัมปชัญญะมันก็หายไปสิ้น แม้กระทั่งกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือแม้แต่กับคนตายก็ยังไม่เว้น เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบภาคกลาง เรื่องมีอยู่ว่า ณ หมู่บ้านแห่งนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าทิดมั่นครับ ที่ชาวบ้านเรียกทิด เพราะแกเคยบวชเรียนมาแล้ว แต่พอสึกออกมา กลับไม่เอาวิชาความรู้ไปทำมาหากิน กลับมาติดสุรา ติดการพนัน งอมแงม ทิดมั่นนี่แกถนัดนักเรื่องไพ่ เรื่องถั่ว จนชาวบ้านเขาเอือมระอา เมียลูกก็หนีไปหมด เพราะทนความขี้เมาและความบ้าพนันของแกไม่ไหว กลางวันทิดมั่นก็จะนอนซม พอตะวันตกดินเท่านั้นแหละครับ แกจะเริ่มออกลาย เดินหาบ่อน หาเพื่อนกินเหล้า ใครที่ไหนมีงานศพ ทิดมั่นแกไม่เคยพลาด แต่แกไม่ได้ไปช่วยงานหรือไปฟังสวดอภิธรรมหรอกนะครับ แกไปหาของฟรีกิน แล้วก็ไปตั้งวงเล่นไพ่กันที่งานศพนั่นแหละ ท่านผู้ฟังคงเคยเห็นนะครับ งานศพต่างจังหวัดสมัยก่อน พอตกดึกพระสวดจบ เจ้าภาพเขาก็จะเลี้ยงข้าวต้มกาแฟ ส่วนพวกที่อยู่เฝ้าศพเป็นเพื่อนเจ้าภาพ ก็มักจะล้อมวงเล่นไพ่กันแก้เหงา บ้างก็ว่าเล่นเป็นเพื่อนศพ แต่ทิดมั่นแกเล่นเอาเป็นเอาตายครับ มีอยู่วันหนึ่ง เสี่ยฮงเศรษฐีเจ้าของโรงสีในตลาด สิ้นลมครับ แกสิ้นเพราะโรคชรา แต่เรื่องที่คนทั้งตลาดรู้กันก็คือ เสี่ยฮงนี่แกก็เป็นนักเลงไพ่ตัวยง ตอนมีชีวิตอยู่ วงไพ่ที่ไหนใหญ่ๆ ต้องมีเสี่ยฮง แกชอบเล่นไพ่ตองเป็นชีวิตจิตใจ ว่ากันว่าแกสั่งเสียลูกหลานไว้เลยว่า ถ้าแกตายไป ให้เอาไพ่สำรับโปรดของแกใส่ลงไปในโลงด้วย เผื่อไปเจอเพื่อนที่ยมโลกจะได้ตั้งวงกันต่อ เมื่อมีงานศพใหญ่ขนาดนี้ มีหรือที่ทิดมั่นจะพลาด งานศพเสี่ยฮงจัดอย่างใหญ่โตที่ศาลาวัดใหญ่ คนมากันล้นหลาม ทิดมั่นก็มาครับ มาในสภาพเมาปริมๆ ตั้งแต่หัวค่ำ คืนนั้นเป็นคืนสวดคืนสุดท้ายก่อนจะเผาในวันรุ่งขึ้น พอพระสวดจบ แขกเหรื่อเริ่มทยอยกลับ พวกที่เล่นไพ่อยู่มุมศาลาก็เริ่มวงแตก เพราะเล่นกันมาหลายคืนติด เงินทองร่อยหรอไปตามๆ กัน คืนสุดท้ายนี้วงเลยล่มตั้งแต่หัวค่ำ ทิดมั่นแกอารมณ์เสียเลยครับ ผีพนันในตัวมันเรียกร้อง แกเดินวนไปวนมา เหล้าในงานก็หมด แกเลยไปคว้าเอาเหล้าขาวที่คนเขาเอามาดองยาหลังศาลามากระดก ยิ่งดึก ศาลาก็ยิ่งเงียบ จนกระทั่งเหลือเพียงทิดมั่น สัปเหร่อ และลูกหลานเสี่ยฮงไม่กี่คนที่นั่งสัปหงกอยู่ เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน ทิดมั่นแกเมาได้ที่ แกเดินโซซัดโซเซไปที่หน้าโลงศพของเสี่ยฮง โลงไม้สักทองสลักลายอย่างวิจิตร มีรูปถ่ายของเสี่ยฮงตั้งอยู่หน้าโลง ในรูปเสี่ยฮงยิ้มแฉ่ง ทิดมั่นแกยกขวดเหล้าขาวขึ้นดื่มอึกใหญ่ แล้วแกก็พึมพำกับรูปถ่าย เสี่ย ไม่เหงาเหรอวะ ลูกหลานก็นั่งหลับ เพื่อนฝูงก็กลับหมด ไอ้พวกที่เล่นไพ่มันก็หนี อดเล่นเลยนะเสี่ย <laughs> แกหัวเราะเสียงดังลั่นศาลา จนสัปเหร่อที่นั่งหลับสะดุ้งตื่น สัปเหร่อตะโกนมา ไอ้ทิด เมาแล้วก็กลับไปนอน อย่ามาเสียงดังแถวนี้ ทิดมั่นแกยิ้ม โถ ลุง คนกันเอง ผมก็นั่งคุยกับเสี่ยแก เนี่ย ผมได้ยินมาว่าเสี่ยแกชอบเล่นไพ่ตองนักหนา ตอนอยู่ก็รวยล้นฟ้า คนอย่างผมไม่มีปัญญาไปร่วมวงกับท่านหรอก แกพูดไป สายตาแกก็เหลือบไปเห็นไพ่สำรับหนึ่งที่พวกนักพนันทิ้งไว้บนโต๊ะข้างๆ ไพ่สำรับนั้นยังใหม่เอี่ยม ความคิดพิเรนทร์พิเรนทร์มันก็ผุดขึ้นมาในหัวสมองขี้เมาของแกครับ เอางี้ดีกว่าเสี่ย แกพูดกับโลง คืนนี้คืนสุดท้ายแล้ว ผมจะเล่นเป็นเพื่อน ถือว่าล้างตาให้เสี่ยก่อนไปผุดไปเกิด ว่าแล้วทิดมั่นก็เดินไปหยิบไพ่สำรับนั้นมา แกนั่งขัดสมาธิลงบนพื้นตรงหน้าโลงศพพอดี ท่านผู้ฟังครับ แกนั่งหันหน้าเข้าหาโลง เอาละเสี่ย เรามาเล่นไพ่ตองกัน กติกาเดิม ใครตองกินเรียบ ทิดมั่นแกสับไพ่ เสียงไพ่กระทบกันดังแกรก แกรก ในความเงียบของศาลา มันช่างเป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัว แกเริ่มแจกไพ่ แจกให้ตัวเองหนึ่งกอง แล้วก็แจกไปที่หน้าโลงศพอีกหนึ่งกอง ตาแรกผมจั่วก่อนนะเสี่ย แกเล่นคนเดียวครับ ท่านผู้ฟัง แกจั่วไพ่ให้ตัวเอง แล้วก็จั่วไพ่ให้เสี่ยฮง แกเล่นไปพากย์ไป
อ้าว เสี่ยได้ขอบ ผมก็ได้ขอบ <laughs> ใจตรงกันนะเสี่ย แกเล่นอย่างเมามัน โดยไม่รู้เลยว่า อากาศในศาลามันเริ่มเย็น เย็นลงเรื่อยๆ ไม่ใช่เย็นแบบอากาศหนาว แต่เป็นความเย็นที่มันชื้นๆ กลิ่นธูป กลิ่นดอกไม้ที่เริ่มเหี่ยว มันโชยมาปะทะจมูก เทียนที่จุดอยู่หน้าโลง จากที่เคยสว่างไสว จู่ๆ ก็หรี่ลง เปลวเทียนสั่นไหว ทั้งๆ ที่ไม่มีลมพัดแม้แต่น้อย ทิดมั่นแกไม่สนใจ แกกำลังติดลม ตานี้ผมว่าผมชนะ เสี่ยมีอะไรมาสู้ แกพูดพลางเปิดไพ่ของกองเสี่ย โอ้โห เสี่ยได้ตองเจ็ด บ้าฉิบ กินผมเฉยเลย แกทำท่าหัวเสีย สับไพ่ใหม่ เอาใหม่ ตานี้ผมไม่ยอม แกเล่นต่อไปอีก คราวนี้แกแพ้ติดติดๆกันสามตา แกเริ่มหงุดหงิด โถ่เอ้ย เสี่ย ตายไปแล้วยังจะโกงกันอีกเหรอ เล่นเก่งนักนะ แกตะโกนใส่โลงศพ สัปเหร่อที่นั่งสับงงกอยู่ ได้ยินเสียงดัง ก็ลืมตาขึ้นมา พอเห็นทิดมั่นนั่งเล่นไพ่คนเดียวหน้าโลงก็ส่ายหัว ไอ้ทิดเอ้ย มึงนี่มันเมาจนบ้าไปแล้ว สัปเหร่อแกก็ขี้เกียจจะยุ่ง แกเลยเดินไปนอนหลังศาลาแทน ทิ้งให้ทิดมั่นอยู่กับโลงศพตามลำพัง ทิดมั่นแกเล่นต่อ ตาสุดท้ายแล้วนะเสี่ย ถ้าตานี้ผมแพ้อีก ผมเลิก แกตั้งใจสับไพ่ ค่อยๆแจก แกเปิดไพ่กองตัวเอง แกเบิกตากว้าง <laughs> ตองเก้า ตองเก้าโว้ย เสี่ย ผมได้ตองเก้า <laughs> แกดีใจเหมือนได้เงินเป็นแสนเป็นล้าน ไหน มาดูของเสี่ยสิ ตานี้เสี่ยจะเอาอะไรมาสู้ผม แกหัวเราะร่า เอื้อมมือไปกำลังจะเปิดไพ่กองที่อยู่หน้าโลง แต่แล้วท่านผู้ฟังครับ เอี้ยะ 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 เสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงไม้ลั่น ทิดมั่นชะงัก แกหันควับไปมองที่โลงศพ เอียด แกรก ฝาโลง ฝาโลงไม้สักที่หนักอึ้ง มันกำลังขยับ ทิดมั่นสร่างเมาเป็นปลิดทิ้งครับ ขนหัวลุกซู่ ไม่ ไม่จริง แกตัวสั่น พยายามจะลุกหนี แต่ขามันแข็ง มันก้าวไม่ออก ฝาโลงมันแง้มออก ช้าๆ ในความมืดสลัวของศาลา ท่ามกลางแสงเทียนที่ริบหรี่ ทิดมั่นเห็นมือ มือที่ขาวซีด เหี่ยวย่น ประดับด้วยแหวนทองแหวนเพชรเต็มทุกนิ้ว ยื่นออกมาจากรอยแยกของฝาโลง นิ้วมือนั้นค่อยๆเคลื่อนมา มันชี้มาที่กองไพ่ กองไพ่ที่ทิดมั่นแจกไว้ให้เสี่ยหง แล้วนิ้วนั้นก็ค่อยๆตวัดไพ่ใบสุดท้าย เปิดออกมาทีละใบ ใบแรก ตอง ดอกจิก ใบที่สอง ตอง โพธิ์ดำ ใบที่สาม ตอง ข้าวหลามตัด ตอง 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 ทิดมั่นพึมพำ หน้าซีดเป็นไก่ต้ม แล้วเสียงแหบแห้งเย็นยะเยือกก็ดังออกมาจากในโลง มึงได้ตองเก้า ส่วนกู มือที่ซีดเซียวค่อยๆพลิกไพ่ใบสุดท้ายในกอง กูได้ตอง ตอง ตอง ทะลุจากไพ่ตอง ตองก็คือไพ่ K Q หรือ J ที่เป็นดอกเดียวกัน หรือตัวเดียวกันสามใบ แต่ในที่นี้มันคือไพ่ตองสามใบ คือตอง ตอง ตอง หรือไพ่ตองสูงสุดนั่นเอง กูชนะ เสียงนั้นก้องอยู่ในหูของทิดมั่น มึงแพ้แล้ว สิ้นเสียงนั้น มือที่ซีดเซียวก็กวาดไพ่ตองเก้าของทิดมั่นเข้าไปหาตัว ทิดมั่นเบิกตากว้าง ภาพสุดท้ายที่แกเห็น คือมือที่ประดับแหวนเพชรนั้น ชี้มาที่หน้าแก มึงต้องจ่าย อ้า ทิดมั่นกรีดร้องสุดเสียง แกหมดสติล้มตึง ฟาดลงไปกับพื้นศาลา เช้าวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อกับลูกหลานเสี่ยฮง มาเจอทิดมั่นนอนน้ำลายฟูมปาก ตัวร้อนเป็นไฟอยู่หน้าโลงศพ ส่วนไพ่สำรับนั้นกระจัดกระจายเกลื่อน แต่ที่น่าประหลาดคือ มีไพ่ตองเก้าสามใบ และไพ่ตองตอง หรือไพ่ KQ สามใบ อีกสามใบ วางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ตรงหน้าโลงศพพอดิบพอดี ส่วนฝาโลงก็ปิดสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิดมั่นแกไม่เหมือนเดิมอีกเลยครับ หลังจากวันนั้น แกกลายเป็นคนเสียสติ เดินเพ้อไปทั่วหมู่บ้าน พร่ำพูดอยู่คำเดียว กูแพ้แล้ว กูต้องจ่าย เสี่ยมาทวง เสี่ยมาเอาตองเก้ากูไป แกไม่กล้าจับไพ่ ไม่กล้ากินเหล้า เห็นงานศพที่ไหน แกจะวิ่งหนีสุดชีวิต แกมีชีวิตอยู่อย่างคนสติฟั่นเฟือนได้ไม่นาน ก็ตรอมใจตายในที่สุด นี่แหละครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องของอบายมุข โดยเฉพาะการพนันเนี่ย มันไม่เคยให้คุณใคร มันมีแต่จะนำพาความชิบหายมาให้ ยิ่งไปเล่น ยิ่งไปลบหลู่กับสิ่งที่มองไม่เห็น กับดวงวิญญาณ
อย่างทิดมั่น ที่คิดจะไปเล่นไพ่เป็นเพื่อนศพ แต่กลับกลายเป็นการท้าทาย จนวิญญาณของเปรตพนันอย่างเสี่ยฮง ที่แม้ตัวจะตายไปแล้ว แต่ใจยังผูกพันอยู่กับวงไพ่ ต้องลุกขึ้นมาเล่นด้วย จุดจบของทิดมั่น ก็คือบทเรียนที่กฎแห่งกรรมเขาจารึกไว้ว่า อย่าได้ประมาท และอย่าได้ลบหลู่
สำหรับวันนี้ เรื่องเล่าจากอาจารย์แสงจันทร์ก็คงต้องขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับ